สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออบกกอก โอ้โห พังคอกแล้วบลูกออกแล้วนะ ออกแล้ว สองรั้วออกแล้วนั่น เดี๋ยวต้องรีบไปปิดก่อนนะคะน่ะ โอ้เก่งมากเลยนะน่ะเอาเขาดักออกเลย อย่าเพิ่งออกมันยังเช้าอยู่ ไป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 นู่นไปนู่นมาเร็ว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 มา มาปิดรั้วแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย จะไปแล้วเหรอยังไม่สาย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สี่แสบก็ อยู่กับคุณแม่พ่อนิ่มเอา ขี้ควายนะคะไปเทใส่สวนนะคะทุกคน ใส่สวนไผ่ แบ่งไปใส่สวนยางด้วยนี่ค่ะโอ้ย ตอนที่พ่อนิ่มเอาขี้ควายไปคุณแม่ก็พา สี่แสบนะคะไปยกยอในสระนะคะว่าจะหมานขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอยู่ในถังขาว
ไม่คิด FC
คุณแม่ดีใจก็เลยรีบวิ่งขึ้นมานะคะ FC ปะ เดี๋ยวเราไปชมว่าคุณแม่ได้ปลาอะไรยกสองครั้งนะคะปะเดี๋ยวเราไปดู ครั้งแรกได้ปลาตะเพียน ครั้งที่สองก็โอ้ยได้ปลาใหญ่กว่าปลาตะเพียนอีกนะคะ หมดละกางเกงคุณแม่นี่หมดละ โอ้ FC ดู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  โอ้ยไม่เอาลูกไม่เอา จะเดินได้แบบนี้นะ หมูอ้วน อ้วน <laughs> เอ้ยถ้าใส่ขายาวแบบนี้เลยค่ะนี่เอ้ย เนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วมามามา นี่นะคะทุกคน ได้เมื่อเช้าใหม่ๆมันๆเลยแต่ปลาตะเพียนนี่มันจะไอ้นั่นละมั้งนี่คุณแม่ก็เลยใส่ไอ้คู่ถังไว้นะคะเดี๋ยวรอถามพ่อนิ่มก่อน นี่โอ้ย อันนี้ คุณแม่เหรออู้ดีใจแรงค่ะ FC นี่อันนี้มันเป็นปลานวลจันทร์นะคะนี่ แต่มันตัวเล็กกว่าพ่อนิ่มได้วันนั้น มาหรือยังเดี๋ยวเราถามนะคะพ่อนิ่มก็ไม่เชื่อหรอกนะคะนี่ เพราะไม่ได้เอากล้องลงไปเมื่อกี้ก็เลยรีบขึ้นมาถ้าไม่งั้นแหละ สี่แสบก็อยากไปกับพ่อนิ่ม เดี๋ยวจะลองถามพ่อนิ่มดูนะคะว่าเพื่อนจะเชื่อหรือเปล่า นู่นนะคะพ่อนิ่มมาแล้วค่ะ FC มาแล้วสงสัยเทด้วย จำพ่อได้ไหมนี่ จิ๋วไปแล้วจิ๋วไปแล้ว พ่อนิ่ม ว่าค่อยได้ปลากี่ตัว
สองตัว
ปลาอะไรบ้างทำไมรู้ล่ะนี่ ปลาอะไรบ้างเอาทาย
ปลาตะเพียน กับปลาเสียม
<laughs> พ่อนิ่มบอกว่าปลาตะเพียนกับปลาเสื่อมมาสองคู่เลยเร็ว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  มาสองคู่ ค่อยดีใจเขาก็เลยรีบขึ้นมา
จะกินแล้วบ่จะกินปลาแล้วบ่
ไม่ใช่หรอกจะถามพ่อว่า <laughs> มันใช่ตัวเดียวกันที่พ่อ อันวานแหได้อยู่บ่ตัวเดียวกันบ่
ไม่ใช่ปลาตะเพียน
ปลาอะไรล่ะ
ก็คนละตัว
เออเขาก็ว่ามันเล็กกว่าที่พ่อยกอันนั้นได
มันมาน้อยกว่า
เออ
แต่มันงอแล้วเนี่ย
มันงามปลาไปปล่อยเถอะ ไปปล่อยสปายนั่นให้มันโต
บ่กินบ่
บอ เอาปลาตะเพียนพอแล้ว
บ่หิ้วไปแล้ว
<laughs> ไปเร็วไป
ค่อยมาจากอะไรค่อยจะจัดการขี้ ควายค่อยๆนี่
ไปเร็วไปก่อนไปก่อน
โอ้
โหปีหน้าเขาจะซื้อปล่อยเยอะๆเลยพ่อ
นี่คือป่านวลจันทร์
เอองามมากเลยนั่นน่ะอันนี้ก็ตามคอกออกแล้วนะค่อยไปปิดรั้วเมื่อกี้นี่
จะรีบไปไหนยังหนาวอยู่
เออนั่นแหละ โอ้แสดงว่าปลานี่มันเล่นน้ำตื้นเนาะพอช่วงเช้านี่
เออ
โอ้
เอาเหไปตึกเอาไป
บอ แต่มันบ้อนอยู่ได้
แล้วตึกมาทำไมล่ะ
เขาก็ พอดีใจเหรอไม่คิดว่าจะได้ตัวใหญ่ป่านนี้เนาะ
บอกจะดุ้งหมาน
หมานขนาดละยกสองครั้งได้เลยนั่นน่ะ ปลาบาทแรกได้ปลาตะเพียน บาทที่สองได้ปลานวลจันทร์
บาทที่สามได้ปลาอันนี้แล้วนี่ ปลากระโห้
<laughs> ได้หมูเด้งนี่บ่
ปลากระโห้ปลากระโห้
ค่อยก็ว่ามันตัวเล็กกว่าที่พ่อหว่านแหวันนั้นได้
โอ้มันคนละตัว
เออนั่นแหละก็เลยเอามาถาม นู่นค่อยเอาฝั่งนู้นแหละที่ยกน่ะ
ไม่ใช่
นู่นฝั่งทางนู้นทั้งหมดเลย ฝั่งนี้ไม่มีมันไปเล่นน้ำตื้นช่วงเช้าๆนี่
มันก็ไปเนินคุณเนาะ
ถ้าอยากกินปลานี่ต้องมายกตอนเช้าเนาะ
เอาที่ทำเนินให้มันไปเล่นเนี่ย
ปล่อยเลยอันนี้นะปลานวลจันทร์ เราสองตายายปลานั่นก็พอแล้ว
โอ้ย เอาตัวใหญ่นี่นะมันจะแซ่บ
บอ ลองปลาตะเพียนก็ใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไม่เห็นแล้วเนาะปลาจระเม็ดเรานี่
ยังมา ปลาจระเม็ดมันไม่ค่อย
นี่ค่ะ FC ปลาคุณแม่ก็ไม่คิดว่าจะได้นะ
ตัวนี้มาถึงโลเนี่ย
เอออันนี้น้อยอันนี้นะ
เอาตัวค่อยได้มันยาวขั้นศอกผู้
เออนั่นแหละค่อยว่าโอ้มันหลายตัวอยู่เนาะพ่อนิ่ม
เออให้ค่อยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ครับผมครับผมมันว่า ไม่รู้ตัวเมียหรือตัวผู้มันไม่ตายหรอกค่อยพึ่งได้นี่ แล้วค่อยก็วิ่งขึ้นไปว่าจะไปอวดเจ้าแล้วไม่เห็น
ค่อยไปเอาขี้ไปเล่นอันนี้ไม่ปล่อยบ่
ไหนมันตายอยู่บ่ ค่อยย่ามันตายถ้าไม่ตายแล้วดูสิดูสิ
กลัวมันจะตายนะ
ปล่อยเลยลองดูสิ แต่มันสวยดังขึ้นมาดูสิปลาตะเพียนน่ะ หุ่น รุ่นนี้แล้วนี่มันใหญ่อยู่ได
มันตายนี่
เออ
เอ้ย
เพิ่นอยากแล้ว <laughs> โอ้แสดงว่าปลายังเยอะปลาดุกก็มีแต่มันไม่ขึ้นเนาะ
มันไปกินอันนี้แหละขี้เล็กน้อย
ค่อยคิดว่าหอยนะมีเยอะอยู่เด้อเดี๋ยววันนี้จะให้พ่อนิ่ม
ไม่เด้อหนาว
งม FC งมหอย
มางมก็ต้องงมปลาพุ่นแหล้วมันจะแซ่บกว่าหอย
เออไม่ กินหอยกินปูอ้าวโอ้พอซื้อมาเลี้ยงอยู่ได้นี่
ซื้อมาปล่อยเลยไม่ต้องซื้อมาเลี้ยงหรอก
เนี่ยน้องสาข้างบนก็จะปล่อยอีกแล้วนี่
ก็เขาบอกว่าปลาเลี้ยงปลาปล่อย
เออปลาเลี้ยงปลาปล่อย
เราเอาปลาปล่อย
กุ้งก็ได้อยู่นั่นนะได้เยอะอยู่แต่ค่อยเอาน้ำใส่อีกปลามันตัวใหญ่
น้ำออก
แดดออกนะคะน้ำก็เริ่มมาแล้วนี่ เมื่อวานนี้ก็ปล่อยไว้ทั้งวันเดี๋ยวจะเพิ่มเติมอยู่ เดี๋ยววันนี้จะตักนะคะ ตัก มูลสามสาวมาใส่ต้นละสอบเลย เพราะว่า ปุ๋ยเราเยอะนะคะ FC นี่แหละเราก็ได้ปุ๋ยจากสามสาวไปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไป หาคนไถสวนก่อนไถมันก่อนนะคะ ไม่รู้จะว่างหรือเปล่า ตรงนี้ก็งามงามค่ะแต่ว่ายังไม่ทันได้ เอาข้ออุดมาอุดนะคะตรงนี้มันมีสปริงเกอร์อยู่แล้วนะคะ เราทำไว้ตั้งนานแต่ เราตัดท่อออกเพราะมันยาวไปนู่นนะคะตัดท่อ โอ้ยดอกไม้ ป๊อดสวยจัง นี่นะคะนี่ เป็นช่อๆมันเป็น ไอ้มะม่วงก็เป็นดอกนะคะนี่สวย <laughs> สีชมพูสีบานเย็นเลย พอนิ่มเพิ่งก็ขนนะคะปุ๋ย ขนปุ๋ยไปใส่สวนไผ่ แบ่งครึ่งนะคะ ไปใส่ยางด้วยไผ่ด้วยก็คงถึงเวลาฝนจะมาก็น่าจะพอดีเนาะพ่อนิ่ม คอกก็จะสะอาดสะอ้านไป ได้เท่าไหร่สอบแล้วนะนี่ 100 กว่าแล้วมั้ง แบบตั้งบ่พี่ใส่ไปนะ
ตั้งก็นอน
เออ ตั้งก็สบาย คนหนึ่งก็ต้องอยู่ดูสี่แสบ เดี๋ยวไม่งั้นพี่หวายพาออกถนนนะคะ พี่หวายนี่สำคัญสำคัญ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปไอ้นั่น ไปรดต้นฟักทองก่อน เดี๋ยวจะไปค้างหม้อข้าวไว้ ได้กี่สอบนี่ไป ได้กี่สอบ
9 สอบแล้ว
ปกติ 9 สอบ 10 สอบเนาะ แต่ละรอบ โอ้ ยัดเป็นยัดนะคะ โอ้ ซาเล้งอเนกประสงค์ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปถัดไปค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ